ครับพบกันประจำสัปดาห์กับรายการคู่หูคู่
Geek ครับ
ผมเอกครับ
ผมพัดครับ
ครับวันนี้เราจะมารีวิวหูฟังอีกแล้วครับ
ครับ
ช่องเราหูฟังเยอะครับ ก็หูฟังตัวนี้ชื่อว่า
Sudio Nio ครับ
ครับผม
ครับ
ก็ตัวนี้เป็น earbud เนาะเป็นตัวแรกของค่าย
ใช่
Sudio เลย
ใช่ครับ
ครับผมก็คลิปนี้ก็แน่นอนครับ Sudio เป็นสปอนเซอร์ขอบคุณมากครับ Sudio ส่งหูฟังมาให้เรารีวิว
ครับ
แล้วก็ถึงจะเป็นสปอนเซอร์ครับเราก็พูดเหมือนเดิมทุกคลิปไม่ว่าเราจะเป็นคลิปสปอนเซอร์หรือไม่สปอนเซอร์ก็ตาม เรารีวิวตรงๆ เรารีวิวให้รายละเอียดทั้งข้อดีและข้อเสียของมันรายละเอียดแบบสุดๆรีวิวแบบวิทยาศาสตร์นั่นคือสไตล์ช่องเราครับ
ครับ
ครับผมก็อ่ะคุณพัดตัวเนี้ยเนี่ยคือเวลามีสปอนเซอร์ใช่ปะ
ครับ เราก็จะไป
เราก็ ให้คอเขา
ใช่แล้ว
ครับผม
ตัวนี้ Sudio เขาก็ดีใจ ไม่ให้ดีใจ ใจดี
<laughs>
ให้มาแจกถึงสามตัว
ครับผม
เป็นสีดำนะ สามตัว
กติกาใครอยากร่วมสนุกได้ของแจกฟรีดูใต้คลิป
อยู่ในคลิป แล้วก็มีส่วนลดด้วย
ส่วนใครไม่อยากได้ของของแจกฟรีอยากได้แหละแต่ไม่อยากไปสู้กับเขา
เออ ซื้อเลย
ซื้อเลย
มีส่วนลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับผม
อยู่ใต้คลิปเหมือนกัน
ครับคุณบาทพาทัวร์
ก่อนจะไปพาทัวร์
อืม
ผมบอกก่อนมันมีสีอะไรบ้าง
ครับ
มันมีสีสีครับ
ครับ
สีขาว สีดำ
ครับ
สีเขียว
ครับ
และสีตัวนี้สีใหม่เขาบอก สีแซน
สี sand
ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวที่คุณเห็นเนี่ย
sand คือทรายนะ
ทรายใช่ คือสีแบบ ไม่ ไม่ขาวไม่ดำ ประมาณนั้น
อ่ะเปิดดูก่อนแล้วกันก็คือตัวนี้เป็นครีมใช่ไหมหูฟังก็สีเดียวกัน
ครีมครีม ใช่
เสร็จแล้วจุกเนี่ยเป็นสีใส
ใช่
สีใส
คือจุกเนี่ยเขาแถมมาอยู่สี่ สี่ขนาดนะ
อืม
มันจะมีจุกแบบไม่มีคีบ
อืม
แล้วก็มีคีบน้อย คีบปานกลาง และคีบมาก
อ่ะอันนั้นคือสี
สีแซน
สี sand ไอ
ของคุณเอกเป็นสีอะไร สีเขียว
สีเขียวสีเขียวขี้ม้าก็เปิดมาก็เป็นสีเขียวหูฟังก็สีเขียวเหมือนกันแต่ว่าที่ให้ดูคือจุกเนี่ย
อืม จุกเป็นสีดำใช่ไหม
สีดำเห็นไหม
เฮ้ยเท่ดีนะ
เออผมแกะ
คือคือถ้าจุกเป็นสีขาวมันก็จะดูตัดไปนะเขาใส่ใจในการออกแบบ
ใช่ผมแกะ มันก็จะเป็นดำแบบดำแบบ
ดำแบบ แบบดำขุ่นอ่ะเออ
เออ
ผม
ก็สวยนะ
ต่อไปมารีวิวตัวหูฟังแล้ว
เออ
อันดับแรกที่ผมอยากจะพูดถึงคือเคสหูฟังเนี่ย
เออ เทียบกันหน่อย
เทียบกับ AirPods Pro เนี่ย
เออ
ผมว่าปกตินี่ AirPods Pro นี่จะเป็นเคสที่แบบเล็ก
เล็กแล้ว
สำหรับผมแล้วนะ เจอนี่วันนี้เล็กกว่าอีก
เออ เล็กกว่าอีก
ใช่ดูดิ
เล็กแล้วยังรู้สึกดีนะ
ยังไงฮะ เล็กรู้สึกดี
<laughs> ก็มันเล็กพอดี
เออแต่ว่าคือ
เออ
คือความกว้างความยาวมันดูเล็กกว่าเยอะ แต่ถ้าเป็นความหนาเนี่ย
ครับ
ถ้าเทียบเนี่ย
เออ
มันก็ยังหนากว่า AirPods Pro อยู่ดี
ใช่
แต่โดยรวมก็ ก็เล็กนั่นแหละ
แต่คือเออความสูงสูงกว่านิดนึงแต่คือมันออกสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนาะ
ใช่ ใช่ใช่
อืมค่อนข้างเล็กอ่ะอืม
ใช่ค่อนข้างเล็ก
ครับ
น่ารักดี
อ่ะ
ก็หน้าตาเป็นอย่างนี้ ก็จะมีตรงนี้จุดๆที่เห็นนี่จะเป็นไฟบอกสถานะใช่ไหม
ครับ
ตรงนี้จะมีปุ่ม ปุ่มหนึ่งเอาไว้แบบเคลียร์
อืม
เคลียร์ เคลียร์ pairing อะไรเงี้ย
factory reset pairing ด้วย
ใช่ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นพอร์ตชาร์จ เป็นไมโคร เป็น ยู เอสบีซี
ยู เอส บีซี
อ่า
ครับ
เปิดออกมาก็จะเจอหูฟัง
ครับ
เป็นทรงแบบ เป็น earbud และเป็นทรงแบบ AirPods อะ
ใช่
AirPods แบบไม่ Pro อะก็อย่างที่บอกว่าจะมีจุกมาให้ด้วย
ครับ
ก็ไปเลือกจุกที่มันเหมาะกับคุณน่ะ
ครับ
ตัวนี้สเปคก็บอกว่าเป็นเป็น support codec แบบ เอส บี ซี แล้วกันน้ำแบบ
อืม
ไอ พี เอ็กซ์ สี่
ครับ
คือกันน้ำแค่กระเซ็นกระเด็นกระดอน
อืม
จุ่มน้ำไม่ได้
กระเด้งกระดึงไม่ได้
ไม่ได้
โอ้
ได้แค่กระเซ็นกระเด็นกระดอน
ครับ
ชาร์จหนึ่งครั้งเนี่ยฟังได้ ห้าจุดห้า ชั่วโมงคือ ห้า ชั่วโมงครึ่ง
ครับ
ใส่กลับเข้าไปในเคสเนี่ยรวมกันแล้ว ยี่สิบ ชั่วโมง
อืม
คือประมาณ สามสี่ ครั้งนั่นแหละ
สี่ครั้ง อ่ะ
ไมระบบไมโครโฟนเขาเนี่ยเป็นระบบ Adaptive Dual Microphone
อืม
คือคือมีไมค์สองตัวนั่นแหละทำให้เราคุยโทรศัพท์เคลียร์ชัด
จริงหรือเปล่า
หรือหรือประชุมออนไลน์เนี่ย
จริงหรือเปล่า
เขาเขียนเลยนะว่าประชุมออนไลน์ด้วยแจ๋วอะไรเงี้ย
ขนาดนั้น
เออเดี๋ยวเราไปดูว่าจริงไม่จริง ตัวหูฟังก็มีลักษณะแบบนี้ ไอ้ Dual Mic เมื่อกี้ที่เราบอกเนี่ยสันนิษฐานว่าอยู่ตรงนี้มันจะมีรูไมค์อยู่รูหนึ่ง
อืม อืม
แล้วก็มีไมค์อยู่ตรงปลายนี่อีกรูหนึ่ง
เป็นเรื่องปกติ อืม
ใช่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบลำโพงอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็มีสกรีนอักษร แอล อาร์ ปกติ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นแบบขั้วที่เอาไว้ชาร์จเวลาใส่เข้าไปในกล่องสาธิตการใช้งานหยิบจากกล่องเข้าโหมด pairing
ครับ
pairing เสร็จปุ๊บเนี่ยวิธีการควบคุมมันเนี่ยแตะหนึ่งครั้งข้างขวาครับ play pause เห็นไหมนี่ play
ครับ
ไม่ใช่ข้างขวาพูดผิด แตะหนึ่งครั้งซ้ายหรือขวาก็ได้
อืม
play pause เห็นไหมแตะสองครั้งข้างขวาครับ ข้ามเพลงไปข้างหน้า แตะสองครั้งข้างซ้ายครับ ย้อนมาเพลงก่อนหน้าอ่าแตะสามครั้งข้างขวา เพิ่มเสียงนี่เห็นไหมเพิ่มเสียง แตะสามครั้งข้างซ้าย ลดเสียง มีเท่านี้เลย แตะค้างแต่อะไรไม่มีไม่มีเรียก Siri กับ
ก็ถือ
Google Assistant ไม่ได้
ก็ถือว่าครบ ยกเว้นเรียก Siri กับ Google Assistant
ใช่ ใช่ ซึ่งก็ไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วแหละ
ตัวนี้ไม่มี เอ เอ็น ซี ตัวนี้ไม่มี Ambient
ไม่มี
ก็มารีวิวเรื่องเสียงกันบ้าง ก่อนไปฟังเรารีวิวว่ามันเสียงเป็นยังไง คุณไปฟังเองก่อนเลย เวลาฟังเนี่ยแนะนำให้ฟังด้วยหูฟังครับ ย้ำนิดนึงวิธีการอัดเสียงของเราเนี่ย เราอัดเสียงแบบ relative ก็คือเราอัดมาเพื่อให้คุณฟังคลิปแต่ละคลิปเนี่ยของเราแล้วสามารถแยกแยะได้ว่าเสียงตัวหูฟังตัวนี้เป็นยังไง เสียงหูฟังตัวนู้นเป็นยังไง ถ้าคุณใช้หูฟังของคุณเนี่ยตัวเดียวกัน แต่เวลาคุณฟังตัวฟังเสียงเนี่ยผ่านคลิปเราเนี่ยกับตัวเวลาคุณได้ตัวจริงมาฟังเสียงเนี่ยมันอาจจะไม่เหมือนกันเป๊ะๆครับผม
แน่นอนครับ
เพราะว่าจริงๆแล้วเวลาเราอัดเสียงเนี่ยถึงแม้เราใช้หูเทพที่มันเป็น binaural microphone อัดมันก็ผ่าน YouTube มันก็ผ่านหูฟังของคุณ
ครับ
วันนั้นเสียงมันจะเหมือนกันเป๊ะๆแต่เราอัดเพื่อให้เทียบแต่ละคลิปได้ นั่นคือวิธีการอัดเสียงของเราครับ ไปฟังกันเลย
Yeah, you told me the other day you'd be coming back today, but you didn't. Oh no. There's not much that I can do. Really far be us two, and I miss you, baby.
ฟังแล้วเป็นไงบ้าง ผมก่อนเหมือนเดิม สั้นๆง่ายๆ เสียงดีครับ เสียงดีตัวนี้
ครับ
เบสดี แหลมดี กลางดี stage กว้างมากสำหรับผม stage กว้างมาก แต่ว่าผมว่า volume มันค่อนข้างเบา ปกติเวลาผมฟังหูฟังเงี้ย ฟังเพลงผมจะปรับ volume สักประมาณไม่ถึง ห้าสิบอะสี่สิบ
ครับ
ห้าสิบ หรืออะไรเงี้ย ตัวนี้ผมจะฟังให้มันเสียงโอเคสำหรับผมนะ ผมปรับ volume ไป เจ็ดสิบอะเจ็ดสิบ แปดสิบ
อืม
แล้วเวลาผม test latency อะมันจะเห็นกราฟใช่ไหมกราฟแบบเล็ก ๆ เวลามันมีเสียง
กราฟเสียงใช่ไหมอา
กราฟตัวนั้นก็เล็กลงเหมือนกัน
อ๋อ คือ คือความดังมันน้อย
ความดังมันน้อยเออผมเปิด
อ๋อต้องเร่งนิดหนึ่งอืม
ผมเปิดสุดก็ยังดังน้อยอยู่อะไรเงี้ย ตัวเนี้ยคือถ้าใช้เสียงดีอ่ะ การใส่จุกยางอ่ะมีผล
อืม
อ่า ต้องใส่จุกยาง เสียงถึงจะเป็นอย่างที่ผมบอก
มันถึงจะเบสถึงจะมา
ตัวเบส
อย่างงี้เหรอ?
ใช่ เบสถึงจะดี แต่คือถ้าไม่ใส่ก็คือไม่ได้แย่นะเบสอ่ะ
ครับ
แต่ว่าใส่จุกยางนี่คือได้ประสบการณ์ที่ดีที่สุดอะ
ครับ
ครับผม ถ้าตัวเนี้ย ตัวนี้เป็น earbud ใช่ไหม
ครับ
เวลาผมเทียบผมก็เทียบกับ เอ็ม สิบแปด
อา คิว ซี วาย เอ็ม สิบแปด
ใช่ ก็ถ้าเทียบกับ คิว ซี วาย เอ็ม สิบแปด ที่เป็น earbud เหมือนกัน ตัวนี้เสียงดีกว่า
อ๋อ แน่นอน
ตัวนี้แพงกว่า
ใช่
เสียงดีกว่าก็ make sense ใช่ไหม
<chuckles> ใช่
เบสดีกว่า stage กว้างกว่า ประมาณนั้น แต่ถึงถอดจุกยางแล้วนะ
ครับ
เหมือนแบบไอตัว เอ็ม สิบแปด ไม่มีจุกยางไงถอดจุกยางเทียบกันตัวเบสเอ่อตัวเบสของ
ไม่มีไม่มีจุก อืม
เอ็ม สิบแปด ก็ยังน้อยกว่า คือเทียบเทียบกันได้แบบไม่ใส่จุกเหมือนกัน
อืม
ก็ยังรู้สึกอย่างนั้นเหมือนเดิม
ก็ยังรู้สึกว่า Nio เนี่ยเบสเยอะกว่า
เบสดีเบสดีจริง ผมว่ามันเป็น earbud ที่เบสดีอะ
ใช่ เป็น earbud ที่เบสดีที่สุดตัวหนึ่งอะ
จริง
สำหรับผมอะ
ครับผม
เดี๋ยวผมก็พูดของผมเลยแล้วกัน
จัดไป
ผมเทียบกับ AirPods Pro
อืม
แต่ถึงแม้ว่า AirPods Pro เนี่ยจะเป็น In-ear ก็ตามแต่ แต่ผมก็จะเทียบ เพราะผมก็ใช้ AirPods Pro เป็นประจำใช่ไหม
ทุกวัน
ตัวนี้ถึงแม้จะเป็น earbud นะ แต่ว่าเสียงเบสเนี่ยดีกว่า AirPods Pro อีกนะ
กับ
คือเบสเยอะกว่า AirPods Pro อีก
จริงป่ะ
จริง
อ๋อเหรอ
อืม โดยเฉพาะอย่างที่คุณเอกบอกถ้าใส่จุกยางอ่ะ ก็เป็นหูที่แปลกเหมือนกัน ปกติผมใส่ earbud เนี่ย หลุดตลอด
ครับ
ถึงแม้จะซื้อจุกอะไรข้างนอกมาใส่ก็ยังจะหลุด
ตัวนี้
แต่ตัวนี้ก็แถมให้สี่จุก
ครับ
ผมใส่จุกเบอร์สอง
ครับ
คือจุกที่มันมีครีบน้อยๆอ่ะ
เออ
ใส่ใส่แล้วไม่หลุด แต่เขาไม่หลุดของผมไม่ได้แบบกระชับอะไรขนาดนั้นนะ
อ๋อ เออ
แต่ก็ไม่หลุดอ่ะ
ผมว่าคุณต้องเปลี่ยนหูแล้วล่ะ
เป็นหูอะไร
หูคุณ
<chuckles>
<laughs> มีปัญหา
เกี่ยวอะไรวะเนี่ย
<laughs> มีปัญหากับหูบ่อยๆเยอะๆ โชคดีนะอันนี้อันนี้ใส่ได้
นี่มัน ใส่ได้ผมมีปัญหากับ
ครับผม
earbud เนี่ย
เออ
ใส่ไปแล้วโอ้โหเบสแบบ สุดยอดเลยอ่ะ เบสแบบเยอะ อิ่ม
ครับ
แน่น
ครับ
คือถ้าเป็น earbud แล้วเบส เบสเยอะ มันเบสมันจะดี
อืม
หมายถึงว่าฟังแล้วมันจะไม่อึดอัดอะไรเงี้ย
ครับผม
แล้วก็เสียง เสียงกลางอะดี มี detail ฟัง ฟังเพลงร้องเนี่ย ได้ยินเสียง detail นักร้องค่อนข้างดี
อืม
ได้ยินเสียง detail แบบเสียงหายใจเสียงอะไรเงี้ย
อืม
เสียงแหลมตัวนี้ก็ดีครับ
เออ
แบบละเอียดเป็น
เป็นฝอย
เป็น เป็นฝอยขัดหม้อเหรอ
เอาไม่ <laughs> ไม่รู้
ละเอียดยิบยิบแบบบอกไม่ถูกอะได้ยินเป็นเม็ดๆอะไรเงี้ย
อ๋อ เออเออเป็นเป็นเม็ดปกติคุณจะพูดกัน
เอ่อ stage ก็กว้างขวางอย่างที่คุณเอกว่าเพราะว่าส่วนหนึ่งมันเป็นเพราะมันเป็น
กว้างใช่ไหม
earbud ด้วย โดยรวมทั้งหมดเนี่ยผมบอกว่าเป็นหูฟัง earbud ที่ฟังเพลงเพราะตัวหนึ่งอ่ะ
ครับ
คือฟังเพลงอะไรก็เพราะอะครับ
อืม
ประมาณนั้น
จ้ะ
ฟังได้ง่ายๆ ฟังเพราะๆ
โอเค
ครับ
ครับคุณพัดก็อันนี้คือนอกจากหูเทพเราใช้อัดเสียงแล้วเนี่ย เราสามารถใช้หูเทพเนี่ยในการอัดกราฟ
ครับ
SPL ก็เป็นกราฟความกราฟความถี่ของเสียง ว่าหูฟังตัวนี้ความถี่เป็นไง ย่านต่ำย่านสูง ย่านกลาง อธิบายครับคุณพัด
กราฟที่คุณเห็นอยู่นี่คือกราฟ SPL ของ Sudio Nio แล้วก็วิธีการ calibrate เหมือนเดิมคือที่ สามร้อย เฮิร์ตซ์ความดัง
อืม
เก้าสิบสี่ เก้าสิบสี่ เดซิเบล
ครับ
อะไรที่มันเกินเส้นนี้ขึ้นไปคือถูก boost
ครับ
มันตอบสนองเสียงเบสเนี่ย โอ้โห
เบสเยอะมาก
มหาศาลมาก
ภูเขามาก
ใช่ แต่ว่าคือจริงๆต้องเล่าก่อนว่าตอน
อืม
test เนี่ย ตอนแรกที่ผม test เนี่ย เอาเอาเอา Nio ใส่หูเทพโดยที่ไม่มีจุกเลยเนี่ย
ครับ
มัน test ไม่ได้
ครับ
คือคือความดังมันจะมันจะไม่ได้ค่าที่ test ได้อะ
เพราะว่ามันไม่ฟิต
มันไม่ฟิตเสียงมันรั่ว
พวก earbud เออเสียงมันรั่ว
ใช่ใช่เสียงมันรั่ว ผมก็เลยอ่ะใส่จุกอันแรกเข้าไป
อืม
จุกแบบมันที่ยังไม่มีคีบอ่ะ
ครับ
ก็ยัง test ไม่ได้
ครับ
ก็ยังรั่วอยู่
อ๋อ
ก็เลยใส่จุกแบบมีคีบนิดนึง
เออ
ก็ได้กราฟนี้มาเลย
แต่คือกราฟนี้คุณพัดไม่ได้ test แค่ครั้งเดียวนะ test หลายๆครั้ง
ใช่
แล้วก็ค่ามันค่อนข้าง
ประมาณห้า ห้าครั้ง
ใกล้เคียงกับตัวนี้
ใช่ อันนี้คือค่าเฉลี่ยแต่อย่างที่คุณเอกเคยเคยตั้งข้อสังเกตไง
อันนี้เฉลี่ยมา อืม
คือขนาดเป็น earbud ฟังแล้วยังมีเบสเนี่ย
อืม
แสดงว่าเบสมันต้องเยอะมากๆ เพราะว่าเราใส่
อืม
earbud เนี่ยมันต้องมีส่วนหนึ่งที่รั่วออกไป
ใช่
ขนาดรั่วไปแล้วยังได้เบส ได้ยินเบสตึบๆเนี่ย
อืม
คือเบสต้องเหลือเฟือจริงๆ
ใช่
ประมาณนั้น
แล้วถ้าคุณพัดใส่จุกเอ่อใหญ่กว่านี้
ใหญ่กว่านี้ไม่ไม่ได้แล้ว คือ test ไม่ได้เหมือนกันนะ
ก็เสียงหายเหมือนกันเพราะก็คือมันไม่พอดีอ่ะ
เสียงหายเหมือนกัน คือประมาณว่าปีกมันอาจจะไปบังไอ้ตรงสรีระหูเทพอะไรเงี้ย
ครับผม
อืม ประมาณนั้น
ก็สรุปว่าเบส boost เยอะมาก
ใช่
เบสค่อนข้างเยอะ
แล้วก็เสียงกลางก็มา boost ย่านประมาณ
หนึ่งเคกว่าอืม
พันเอ่อพันกว่าๆแล้วก็ไป boost อีกทีหมื่นแหลมเลยหมื่นปลายๆเลย
ครับ
ก็ก็สอดคล้องกับที่เราฟังมานะ เสียงแหลมตัวนี้ก็กุงกิงใช้ได้อยู่
ใช่ อืม
ทีนี้ผมไปเทียบ earbud อีกตัวหนึ่ง ตัวที่คุณเอกพูดถึงนั่นแหละ
เอ็ม สิบแปด เอ็ม สิบแปดก็
คิว ซี โอ เอ็ม สิบแปด
ก็ชัดเจนก็เบสไม่เท่ากับตัวตัวนี้ตัว Neo
ใช่ครับ
แล้วก็เสียงกลางเสียงแหลม ผมรู้สึกว่าตัวจริงๆมันก็พอๆกันนะ แต่ผมรู้สึกว่านี่
อืม
Nio ดีกว่านิดนึง แต่ถ้าดูจากกราฟเนี่ยเหมือนจะดีกว่าเยอะ
ครับ
แต่ในความเป็นจริงผมรู้สึกว่ามันดีกว่านิดนึง ไม่เยอะมาก
ก็อย่างที่บอกไงกราฟมันมัน
ชัดเจนแต่มันมัน boost boost
boost ความถี่นี้ไง
เออมันมีความถี่ตรงนั้นน่ะซึ่งซึ่งตัว
ที่มัน boost ขึ้นมาไง
เอ็ม สิบแปด ไม่มี
ใช่
อืมครับ
ซึ่งอาจจะไปตรงกับเครื่องดนตรีอะไรก็ไม่รู้อะที่คุณฟังในเพลงนั้นอะ
ใช่ แล้วมันก็เลยแบบเออรู้สึกว่าดีกว่า
บอกไม่ได้อะ ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าบอกไม่ได้เออรู้สึกว่าดีกว่าใช่ครับ
ครับ อ่ะอะไรอีกตัวหนึ่ง
ที่ผมไปเที่ยวคือ AirPods Pro
ครับ
ก็คือกราฟสีส้มเป็นตัวที่เบสน้อยที่สุดในในในกลุ่มนี้เลย
เบสน้อยสุดเลย ถึงแม้จะเป็น in ear
ก็ตามทีใช่ แล้วก็ไป
และเสียงกลาง
boost ไป boost เสียงกลางย่านที่มันถัดจากไอตัว Nio ไป
ครับ
ประมาณ สองเค อะไรเงี้ย
ครับ
แล้วก็แหลม ผมว่าแหลมนี่ใกล้เคียงกันนะ คือคือประมาณหมื่นปลายๆนี่แหละ
อืม
ก็ก็ประมาณนี้
แต่แต่เสียงกลางนี่เน้นมากเลยนะ ตัวเออ
เน้นมาก เน้นมากเป็นภูเขาที่ลูกใหญ่มาก
ใช่ อ่ะ
คือตัว AirPods Pro ยังเน้นเสียงกลางอยู่แล้ว
ครับ ประสบการณ์ใช้งานมั่ง
ครับ
ตัวนี้ประสบการณ์ใช้งานเนี่ย คือผมว่าผมชอบกล่องกล่องเล็กใช้งานง่าย
อืมอืม
แต่วัสดุของกล่องเนี่ย ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เห็นด้วย
แล้วมันเป็นรอยของผมเนี่ย คือเป็นรอยง่ายมาก
อืม มันเป็นมันๆเงาๆไง
แล้วโดนอะไรนิดโดนอะไรหน่อยเนี่ยเป็นรอยละ แต่วัสดุของหูอะพรีเมียม ผมรู้สึกเออ
อืม ครับ
ใช้ได้เลย ปัญหาที่ผมเจอ
ครับ
ผมว่าการเชื่อมต่อมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อืม
การเชื่อมต่ออย่างแรกเนี่ยคือกล่องออกมาเนี่ย เวลาผมใส่กล่องออกมาเนี่ย มันชอบดื้อ
ยังไงฮะ
ไม่ยอมไม่ยอม disconnect
ไม่ยอมตัด ไม่ยอมตัด ตัดการเชื่อมต่อให้คุณน่ะเหรอ
ไม่ยอมตัดการเชื่อมต่อ มันก็ยังเชื่อมต่ออยู่ ผมก็ไม่รู้ทำไม
เหรอ ผมไม่เคยเจอนะ
ผมเจอบ่อย
อืม
ใส่เข้าไป แล้วก็คุณแพทถามว่าเฮ้ยมันแบบไอ้ contact มันไม่ไม่ติดหรือเปล่า
มันไม่เออ
ผมก็ถอด ผมก็ถอดไอ้ตัวจุกยางหรืออะไรเงี้ย
คือผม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 แย้งคุณเอกว่า เฮ้ย คุณใส่จุกแล้วจุกมันแบบ มันไปคับรูหรือเปล่า อะไรอย่างงี้
เออ
เออ
ก็ก็ไม่
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวก็ยังเป็นอยู่
อืม <chuckles>
เจอบางทีอะไรเงี้ย นั่นคือปัญหาแบบของกล่อง
อืม
ปัญหาแบบการเชื่อมต่อแบบ เอ่อ หยิบออกจากกล่อง
อืม
หยิบออกมาปุ๊บ ปกติถ้าถ้าหูดีๆ คือหยิบออกจากกล่องปุ๊บมันเชื่อมมาเลยแบบไวมากหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมหยิบออกจากกล่อง
อืม ครับ ไม่เชื่อมเหรอ
ไม่เชื่อม กดไปกดตรงหู
เข้าใจ หรือมันเป็นเพราะ Android
ก็ไม่เชื่อม
เหรอฮะ
สิ่งที่ผมทำก็คือ ผมต้องกลับมันเข้าไปในกล่องอีกทีหนึ่ง
เออ
แล้วผมก็ต้องไปกดปุ่มข้างล่างอ่ะ ตรงกล่องอ่ะ
เออ
เออกดทีหนึ่งให้ให้ไฟของกล่องติดแล้วไฟของหูมันติด
ครับ อืม
พอไฟของหูติดปุ๊บ ผมถอดออกมา อ่ะเชื่อมได้ละ
อ๋อเหรอ
แต่คือไม่เป็นไม่เป็นทุกครั้ง แต่เป็นบ่อยเหมือนกัน
เหรอครับ
เออ ผมมีปัญหาเนี่ย
ไม่เคยเจอนะ
อ่ะการเชื่อมเชื่อมของกล่องไม่ยอมหลุด
ครับ
เอาออกจากกล่องจะเชื่อมจะเชื่อมกับเอ่อมือถือ
ครับ
ก็ไม่ยอมเชื่อม
อืม
แล้วก็เจออีกเคสหนึ่งคือใช้ใช้อยู่เนี่ย
อืม
เอ่อผมเดินเข้าห้องน้ำมือถือผมอยู่ข้างนอกอะแหละ
ครับ
ผมเดินเข้าห้องน้ำในคอนโด ซึ่งมันก็ไม่ไกลอะห้องน้ำผมอยู่จากมือถือผมเนี่ยประมาณสักสามสี่เมตร แต่เพียงว่ามันมีกำแพงกั้นเป็นห้องน้ำใช่ไหมสัญญาณหลุดไม่ได้หลุดแบบ
อืม แล้วแล้วแล้วหูอื่นเคยเป็นงี้ไหม
ไม่ ไม่ได้หลุดแบบขาดนะแต่หลุดแบบกระตุกกระตุก
เออแล้วหูอื่นเป็นไหม
น้อยมาก ส่วนใหญ่ไม่ค่อยเป็น
อืม
ผมว่าตัวเนี้ย connection ไม่ค่อยดีอะไรไม่ stable อ่ะของผม
อ่ะของผมบ้างประสบการณ์ปกติเนี่ย earbud เนี่ยผมใส่เนี่ย
อืม
จะไม่เคยใส่ได้เลย
ตัวนี้
ใส่ได้เว้ยหมายถึงว่าจุกที่เขาให้มาอีกสี่ขนาดเนี่ย
โห เออ
มันมีอยู่ขนาดหนึ่งที่มันใส่แล้วมันไม่หลุด
ฟลุก
ไม่รู้ฟุกหรือเปล่าแต่เป็นยี่ห้อเดียวยี่ห้อแรกที่ทำได้
ขนาดนั้น
สำหรับหูที่ผม ไม่เคยใส่เอีย earbud ได้เลยเนี่ย
จ้ะ
เออ มัน มันทำได้เว้ย อะไรเงี้ย
อืม
เรื่องกล่องคุณเอกพูดไปแล้ว เรื่องหูพูดไปแล้ว คล้ายๆคุณเอกเลย
อืม
คือวัสดุหูผมชอบ
ครับ
แต่กล่องก็แก๊งไปนิด แล้วก็ไอ้ตัวนี้มันจะไม่มีตัวที่ว่าถอดจากหูแล้วเพลงหยุดอ่ะ
อืม เซนเซอร์
เออ มันไม่มีฟังก์ชันตัวนั้นนะแต่ผมเฉยๆ
ผมไม่ค่อยชอบนะ เออ
คือไม่มีก็ไม่เป็นไร ผมไม่หมาย
ใช่
test ง่ายด้วย ส่วนหูลั่นเนี่ยผมเจอเหมือนกัน มันเป็นปกติของหูแบบสัมผัสอ่ะ
สัมผัสอย่างนี้ใช่ไหม
เออ จับลั่นๆอะไรเงี้ย แต่ว่า
อืม
สัญญาณการเชื่อมต่อของผมดีนะ
เหรอ
ผมไม่เคยเจอเคสที่คุณเอกพูดเลยนะ
iPhone มั้ง
ถึงแม้ผม
อืม
ผมใส่จุกขนาดที่สองด้วยซ้ำ จุกที่มันมีปีกนิดๆอ่ะ
อืม อืม
คือมันอาจจะไปคับคับช่องอะไรหรือเปล่าไม่รู้อะ
แต่ก็ไม่มีปัญหา
ไม่เคยเลย ไม่เคยเจอเลย
คือผมว่ามันคือมันไม่ใช่ปัญหาว่า contact มันไม่ต่อเลยอะไรเงี้ยของผมไม่ก็ไม่ได้เป็นปัญหานั้น
เออ ไม่รู้เป็นเพราะอะไร
เออ
นั่นนะอาจจะเป็นเพราะอะไรก็ไม่รู้แหละ
ครับ
แล้วก็ชอบสีที่ผมเลือกมาในสีแซนเนี่ย
จ้ะ
สวยดี
มีอีกอันหนึ่งที่ผมไม่ค่อยชอบก็คือ
ครับ
ไอ้สัมผัสอ่ะมันจะ delay นิดนึงมันจะมีความหน่วงเวลาแตะไปสัมผัสนิดนึงมันจะมีความหน่วงนิดนึงบางทีมันมันหน่วงเกินไปจนแบบรำคาญอ่ะ
อืม ครับ นะฮะ
ครับ เราไป test latency ด้วย
ครับ
latency อธิบายทุกคลิปจริงไม่ต้องอธิบายแล้วละมั้ง <laughs> latency คือความหน่วงของเสียงเมื่อเทียบกับภาพ
ครับ
คือยิ่งค่า latency มาก
ครับ
ก็เอ่อก็ยิ่งหน่วงมากก็คือภาพมาก่อน
ก็ยิ่งหน่วงมาก
เสียงมาทีหลัง
เสียงถึงมา
threshold เนี่ยคือค่า limit ของมันเนี่ยเราพูดพูดทุกครั้งคือ สามร้อย millisecond คือถ้ามันมากกว่า สามร้อย เนี่ย ก็คือเราจะเห็นชัดเจนว่าเสียงมัน
อืม
delay
ครับ
เมื่อเทียบกับภาพ เอ่อเราจะเห็นอย่างเงี้ย โดยพวกดูพวกแรปเปอร์เวลาพูดไวๆ หรือดูวิดีโออะไรที่มันไวๆ อะไรเงี้ย ก็จะเห็นเห็นเสียงที่มันออกมา delay ชัดเจนเมื่อเทียบกับภาพ
ครับ
ผมไป test ก่อนใน Android ก็ latency ผมได้ สองร้อยเจ็ดสิบสาม millisecond ตัวนี้เป็น เอส บี ซี
ครับ
ก็มี test แบบนี้แบบเดียว ก็จริงๆ ถือว่าค่อนข้างน้อยนะ
อืม
ในตระกูล
ไม่ถึงสามร้อยนี่
ในตระกูล Sudio ตัวนี้น่าจะน้อยสุดของ Sudio เลยล่ะ
อืม
ทุกรุ่นที่เรา test มาทั้ง
ใช่ใช่ใช่
S ทั้ง Fem ทั้งอะไรเนี่ย
โคบไปเลยเนี่ยอืม
ใช่ตัวเนี้ยคือปกติอะหูฟัง Sudio เนี่ย latency อะเยอะ
จะเยอะ
ทุกตัว ตัวเนี้ยน้อยสุดละ
แล้วเป็นไงไปดู YouTube
ก็ไม่ delay
อืม
ดู Netflix ไม่ delay
ครับ
เล่น พับ จี ไม่ delay โอ้ตัวนี้สำหรับ
โอ้ สุดยอด
latency นะสำหรับ Sudio นะ คือตัวนี้เลย
อืม
ครับ
ของผมไป test ใน iOS สองร้อยสิบเก้า millisecond
ครับ
ก็ทำได้ดีเพราะน้อยกว่า สามร้อย
ครับ
ดู YouTube ดู YouTube ไม่
ถูก
delay
ครับ
Netflix ไม่ delay
ครับ
ผมเล่น ผมไม่เล่นแล้ว พับ จี ผมเบื่อ
ครับ
ผมเล่น Call of Duty
ครับ
ไม่ delay ครับ
โอ้ สุดยอด
มันมันเลยครับ
ครับมาทดสอบไมค์กันบ้างว่าไมค์มันดีแค่ไหน เราจะทดสอบไมค์เนี่ยสี่สถานการณ์
ครับ
สถานการณ์แรกก็คือเป็นสถานการณ์ที่แบบไม่มี noise เลย ไม่มีเสียงรบกวนเลย ซึ่งก็คือเป็นเสียงสดในสตูดิโอของเรา
ครับ
เสร็จแล้วอีก สาม สถานการณ์เนี่ยเราจะเปิด noise แบบ สาม แบบ ซึ่งจริงๆข้างหน้าเราเนี่ยมีลำโพงอยู่ตัวหนึ่ง เราจะเปิดเสียง noise ผ่านลำโพงตัวเนี้ย
ครับ
เสร็จแล้วจะให้คุณพัดเนี่ยก็จะพูดผ่าน
ไมโครโฟน
ไมโครโฟน ซึ่งก็คือตัว Nio ซึ่งติดอยู่กับหูคุณพัดอยู่ตอนเนี้ย
ครับผม
แล้วไปอัดที่
เข้าไปใน iPhone
iPhone ก็คือตัวเอ่อ Sudio Nio เนี่ยคือตอนนี้ pair กับ iPhone อยู่
ใช่ครับ
แล้วก็ใช้โปรแกรมอัดเสียงจาก iPhone ตัวนี้ในการอัดว่าเงียบๆเป็นไงมั่ง เปิดน้อยเป็นไงมั่ง ลองไปฟังดูครับ แนะนำให้ใช้ หูฟังในการฟัง
สวัสดีครับ ทดสอบไมโครโฟนของหูฟัง Sudio Nio นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในห้องเงียบๆครับ ได้ยินเสียงผมชัดเจนไหมครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ทดสอบครับ
ครับ เสียงน้อยแรกเป็นเสียงน้อยแบบบนถนน
ครับ
ก็เสียงแบบเมืองครับ เป็นไงมั่งอ่ะ ไปเปิดหน่อยครับ
สวัสดีครับ ทดสอบไมโครโฟนของหูฟัง Sudio Nio นะครับ ตอนนี้ผมเดินอยู่ริมถนนนะครับ ได้ยินเสียงผมชัดเจนไหมครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ทดสอบครับ
ครับ ต่อไปเป็นเสียง noise จากบนเครื่องบินครับ
สวัสดีครับ ทดสอบไมโครโฟนของหูฟัง Sudio Nio นะครับ ตอนนี้ผมอยู่บน flight ที่กำลังจะบินไปเฮลซิงกินะครับ ก็ได้ยินเสียงผมชัดเจนไหมครับ มีตุงด้วย ได้ยินเสียงผมชัดเจนไหมครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ทดสอบครับ
ครับ อันนี้จะเป็น noise ที่อยู่ในร้านร้านอาหารหรือไม่คาเฟ่ก็ประมาณนะครับ
สวัสดีครับ ทดสอบไมโครโฟนของหูฟัง Sudio Nio นะครับ ตอนนี้ผมนั่งอยู่โรงอาหารนะครับ ได้ยินเสียงผมชัดเจนไหมครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ทดสอบครับ
ครับ ฟังแล้วเป็นไงบ้าง ไมค์ดีมาก
ครับ
ดีมาก
ดีมากจริง
ตัดเสียงรบกวนได้ดีมากด้วย
ครับ
คือเอาแบบเงียบๆก็ก็ก็ไมค์ชัดเจนชัดเจนอยู่แล้ว
มันต้องชัดอยู่แล้วอ่ะ
แต่ถึงแม้แม้มีเสียง noise
<laughs> ครับ
ก็ตัดน้อยออกแทบจะหมด ได้ยินเสียงเสียงพูดเนี่ย
คุยเออชัดเจนมาก
ชัดเจนมากอะไรเงี้ย
เพราะว่าตอนตอนอ่านจริงๆเนี่ย
แล้วอย่าง
ที่ผมอ่านเนี่ยใช่ไหมคุณเอกพูดอยู่ข้างๆผมเนี่ย
เออ เออ
เสียงไม่เข้าเลยนะ
เสียงที่ผมพูดเนี่ย คือไม่เข้าไม่เข้าหูเลยอะไรเงี้ย
ไม่เข้าเลยนะ ใช่
แล้วตอนที่เราไปใช้ทดลองจริงๆเนี่ย คือเราคุยไลน์กันคุยโทรศัพท์กันอะไรเงี้ย
อืม ครับ
คือไม่ว่าผมจะอยู่ในห้องที่ที่เงียบ หรือว่าผมจะเปิดหน้าต่างมีเสียงน้อยมา คุณพัดไม่ได้ยินเลย แล้วผมได้ยินคุณพัดชัดเจนมาก
ใช่ ผมทดลองเนี่ย ผมคุยเนี่ย ผมขับรถ ผมเปิดกระจกรถโหลมเข้ามาดังมาก
ผมแทบไม่ได้ยิน
<laughs>
เออคุยชัดเจน
คุยรู้เรื่องอ่ะ
แล้วฝั่งผมก็คือใช้ตัว Sudio Nio ตัวนี้เหมือนกันอะไรเงี้ย
ครับ
เวลาผมพูดอะไรไปเนี่ย คุณพัดก็ได้ยินชัดเจน
ใช่
แล้วเวลาผมเปิดหน้าต่างผมอยู่ในห้องคอนโดผมเปิดหน้าต่างมีเสียงแบบเอ่อการจราจรเสียงรถเสียงอะไรเงี้ย
อืม โน่นนี่นั่น
คุณพัดก็ไม่ได้ยินก็ไม่ไม่รู้ว่าผมเปิดหน้าต่าง
ใช่ครับ
ตัดน้อยดีมากๆตัวนี้ ไมโครโฟนดีจริง Adaptive Dual Microphone มัน
ดีจริงดีจริง
work ครับ
ครับ
ใช้ในสถานการณ์ต่างๆบ้าง
อืม
ผมก็ปกติไปวิ่งก็ตัวนี้ก็ ไอ พี เอ็กซ์ สี่ ก็น้ำครับผมมันกันไม่ได้
กระเซ็นกระเด็นกระดอน <chuckles>
ก็คือนอกจากที่มันกันน้ำได้คืออย่าไปล้างน้ำแล้วกันอะไรเงี้ยโดนเหงื่อนิดหน่อยก็เอาผ้าเช็ดหรืออะไรเงี้ย
อาๆ ครับ
ก็นอกจากนั้นเนี่ยโอเค pair ได้ฟังก์ชันทุกอย่างก็ใช้งานได้ที่ใช้งานที่มือถือได้ใช้งานที่ตัวนาฬิกาที่ผมได้ผม
นาฬิกา
pair ตัว Garmin สองสี่ห้า
ครับ
ก็ใช้งานได้ทุกฟังก์ชัน แล้วเวลาใส่หูเนี่ยคือตัวนี้มันไม่เป็น in-ear ข้อดีของการไม่เป็น in-ear ก็คือมันไม่มีเสียงสะท้อน
ไม่อึดอัดด้วยใช่ไหม?อืม
แล้วไม่ไม่อึดอัดแต่ว่าให้มันจะหล่นหรือเปล่า
<clears throat> อืม
ผมไปลองแล้วก็ไม่หล่นนะก็อยู่หูดีอยู่มาใส่นอน
ส ชิลเลย
คือ
คือหลับคาหูเลยอะ
ใส่สบายมากไม่รู้สึก
โอ้โฮสุดยอดเลยจริง ๆ เป็นหูที่ใส่นอนสบายมาก
เออ
ผมใส่นอนหลับ หลับไปเลย
จริงไหม
ใช่
อ๋อโอเค
ตื่นเช้ามา หูหายไปไหนวะ
<laughs>
อะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้น
ครับ
ครับ
ไปใช้สถานที่ต่างๆ ร้านกาแฟอะไรเนี่ย พอดีช่วงนี้โควิดเยอะก็เลยไม่ได้ไป
ครับ
แต่ขณะที่ไม่ได้ไปร้านกาแฟผมใช้อยู่ในห้องผมเนี่ย ก็จะมีหลุดอยู่แล้วอย่างที่ผมบอก ผมคิดว่ามันสัญสัญญาณเนี่ยสำหรับใช้กับ Android ไม่ค่อยดี
อืม ของผมไม่มีนะ
อืม
ไม่ ไม่เคยเจอสัญญาณหลุด
คุณบัสใช้ iPhone ไม่เจอปัญหาใช่ปะ
ไม่ไม่เจอ ไม่เจอ
แบตเตอรี่
อืม
เคลมไว้ ห้าจุดห้า ชั่วโมง
ครับ
ห้าชั่วโมงครึ่งอะแหละ
อืม
ผมไป test ได้ ผมใช้กับ Android นะ ตัว OnePlus แปด เนี่ย สี่ชั่วโมง ยี่สิบ นาที
ของผม iPhone
อืม
สี่ชั่วโมง เจ็ด นาที
อืม ก็ถือว่ากลางๆ ก็ตกสเปคด้วย
ครับ
แล้วก็ถือว่าไม่ได้
ไม่น่าเกลียด ไม่น่าเกลียด
แบตเตอรี่ สี่ชั่วโมง คือประมาณรุ่นเก่าๆหน่อยอะไรเงี้ย รุ่นใหม่ๆจริงเข้าไป หกเจ็ด ชั่วโมงแล้วนะอะไรเงี้ย
แต่ก็โอเคแล้ว สี่ ชั่วโมงผมว่า
แต่สี่ชั่วโมงก็พอใช้ได้
อืม
สุดท้ายคือย้ำอีกนิดนึง ตัวนี้เนี่ยราคา สองพันสี่ร้อย บาท แต่ว่าเอ้ยไม่มี เอ เอ็น ซี นะ
อา ไม่มี เอ เอ็น ซี
ไม่มี เอ เอ็น ซี ไม่มี Ambient สองพันสองพันสี่ร้อย
มันเป็น earbud น่ะ
บาท เอ๊ะ
เป็น earbud น่ะ
อะไรเงี้ย ก็ทำไมอ่ะ ก็earbud แล้วมี เอ เอ็น ซี ไม่ได้เหรอ เออ ครับผม
ครับ
ก็ประมาณนั้นครับวันนี้ไปก่อน
อืม ลากันไปก่อนกับรายการคู่หู คู่ Geek ครับชอบกดไลค์
กิ๊กครับ ใช่กดแชร์
แต่ที่แน่ๆ
อย่าลืม subscribe ครับ
กดกระดิ่งด้วยครับ
จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย